สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ เอ ใน Around อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เอ่อเราจะชิวๆอยู่ที่บ้านเนาะไม่ได้พาออกไปเที่ยวเพราะว่าวันนี้อากาศดี <laughs> แต่ว่าคนคือสภาพไม่ดีนะคะ ก็คือไม่ค่อยสบายก็เลยอยากอยู่บ้านไม่อยากไปข้างนอก ก็เลยแบบว่าเออทำอะไรดีวันนี้งั้นเดี๋ยวเราลองทำวิดีโอที่เกี่ยวกับแฮชแท็กยอดฮิตก็คือย้ายประเทศกันเถอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเมืองที่เออยู่ที่ Australia นะคะ ก็คือเมือง Adelaide ในในรัฐเซาท์ Australia นั่นเองนะคะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังอยากย้ายประเทศเพื่อที่จะมาเรียนหนังสือต่อ หรือว่ามาเรียนหนังสือเพื่อต่อยอดทำงานในต่างประเทศนะคะสำหรับเมืองที่เออยู่ Adelaide เนี่ยนะคะ ก็เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐเซาท์ Australia ก็อยู่ทางฝั่ง ตะวันชายฝั่งตะวันตกของประเทศ Australia เนี่ยนะคะ ก็ Adelaide เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่อากาศดีเนาะคือเวลาหนาวก็ไม่ได้หนาวเวอร์แบบมีหิมะตก แต่เวลาร้อนก็ร้อนจัดร้อนแห้งแล้งอยู่นะคะ แต่โดยรวมแล้วอะความบริสุทธิ์ในอากาศอะไรอย่างเงี้ยคือดีเลยติดอันดับแบบต้นๆของโลกเลย แล้วก็เป็นเมืองที่ติดอันดับน่าอยู่อันดับต้นของโลกเหมือนกันนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังหาสถานที่เรียนนะคะ ที่ Adelaide เนี่ยมีมหาวิทยาลัยทั้งเป็นของรัฐบาลเอกชน แล้วก็เป็นเหมือนกึ่งรัฐบาลด้วยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือโรงเรียน high school ต่างๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งยังมีเหมือนโรงเรียนที่เป็นฝึกอาชีพอะค่ะ ก็จะมีอย่างที่ดังๆ แล้วก็ที่เอไปเรียนมาก็มีชื่อว่า TAFE แล้วก็อย่างมหาลัยที่เนี่ยนะคะ อย่าง Flinders Adelaide Uni แล้วก็ UniSA เนี่ยก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับโลก ก็คือพูดโดยรวมเลยอะ Adelaide เนี่ย ถ้าในเรื่องการศึกษาเนี่ยเขาก็คือติดอันดับโลกเลยอันดับแบบต้นๆแบบหนึ่งใน สามร้อย ห้าร้อย อันดับของโลกเนี่ยนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยใน Adelaide ติดอยู่ในนั้นด้วยสำหรับ Adelaide นะ ค่าครองชีพเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีถ้าเทียบกับเมืองใหญ่ๆอย่างซิดนีย์หรือเมลเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองเมืองนั้นน่ะก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีคนไทยอยู่เยอะ แล้วก็เอ่อเป็นเมืองที่เหมือนกับว่า popular เนาะคนก็จะไปอาศัยอยู่ แต่ว่าข้อดีของเมืองใหญ่ๆอะนะคะ มีทุกอย่างอะอยู่ในตัวเมือง แต่มันก็มีความแออัดวุ่นวาย แล้วก็ค่าครองชีพค่อนข้างสูง แต่ข้อดีของ Adelaide เนี่ยไม่แออัด แล้วก็สถานที่พักเนี่ยถ้าจะมาอยู่ที่เนี่ยสถานที่พักนะคะ คือใหญ่กว่าซิดนีย์เมลเบิร์นแน่นอน คือ หนึ่ง ถ้าคุณจะแชร์บ้านอยู่กับใครอย่างเงี้ย คุณก็ได้หนึ่งห้องไปเลยเต็ม คือคุณไม่ต้องไปแชร์ห้องอย่างที่เราได้ยินมาแบบแบบนักเรียนที่ไปอยู่ที่ซิดนีย์บางคนอะเหมือนห้องนอนหนึ่งอะเขาไปสับแชร์อีกเป็นแบบ สองสาม ห้องได้อีกอะคือเหมือนคุณได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบขนาดแบบเตียงนอนของคุณแค่นั้นอะไรเงี้ย แต่ใน Adelaide เนี่ยคุณได้ห้องของคุณไปเลย หรือว่าถ้าจะอยู่แบบเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวคนเดียวเลยอะถ้ามีเงินอะก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็ตกราวๆเอ่อถ้าอย่างในตัวเมืองเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ สอง องร้อยห้าสิบ จนถึงแบบ สามร้อย สี่ร้อย ก็คือตามความหรูหราไฮโซ ความใหญ่ของห้องอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าราคาเริ่มต้นเลย แล้วคุณไปแชร์กับคนอื่นเนี่ย ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ตกประมาณทีละ สามพัน กว่า เดือนนึงก็ตีไปประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก ซึ่งถ้าคุณไปเรียนที่กรุงเทพบางทีคุณก็จ่ายราคานี้เลย ก็เอก็ถือว่าโอเคเลยนะ แบบมันก็ไม่น่าเกลียดอะค่ะ ถ้าหมายถึงสำหรับจะมาอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องมาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมติว่าอย่างอย่างเออย่างเงี้ย เออยู่ที่ Adelaide มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สามารถเช่าบ้านทั้งหลังได้ใช่ไหมคะ เอก็จะมีเพื่อนแล้วก็มีน้องๆอ่ะมาอาศัยอยู่ในบ้านด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เราเช่าบ้านทั้งหลัง แล้วก็ให้คนอ่ะมาแชร์อยู่กับเราอะไรเงี้ย ห้องแบบใหญ่โตอลังการงานสร้างมากก็เขาก็จ่ายกันแบบหนึ่งร้อยห้าสิบน้ำไฟอะไรอย่างงี้ต่างหาก แต่บางคนเขาก็เหมือนรวมตัวกันแล้วก็ไปเช่าบ้านทั้งหลังอยู่อะไรเงี้ย ก็จะถูกลงมาอีก ซึ่งถือว่านี่เป็นข้อดีของ Adelaide นะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางคมนาคมเนี่ยที่ Adelaide ก็จะมีรถไฟราง รถไฟ รถเมล์ก็คือเป็น metro ที่นี่ก็คือเหมือนต้องซื้อเป็น Metro card นะคะ แล้วเขาก็จะมีราคานักเรียนราคาที่แตกต่างกันออกไป ก็เหมือนกับนั่ง บี ที เอส แหละค่ะ ก็ tap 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 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอาศัยอยู่ในใกล้ๆในตัวเมืองนะ ในสถานที่ที่ใกล้เรียนอย่างเงี้ย เดินหรือปั่นจักรยานนี่ก็คือสบายมาก โดยเฉพาะที่นี่นะคะ รัฐบาลของ Adelaide เนี่ยกำลังรณรงค์ให้คนแบบปั่นจักรยาน ก็คือเหมือนกับลดมลภาวะพิษด้วยการแบบรณรงค์ให้คนหันมาเดินแล้วก็ปั่นจักรยานให้มากขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็เลยทำเลนสำหรับจักรยานแล้วที่เนี่ยปลอดภัยมาก แล้วคนที่เนี่ยเขาก็เคารพกฎจราจร ซึ่งถ้าอยากจะปั่นจักรยานนี่คือไม่ต้องห่วงเลยอุบัติเหตุคือน้อยมาก คือเอก็ปั่นจักรยานเหมือนกันบางทีนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเรื่องการคมนาคมการเป็นอยู่เนาะ แล้วก็สถานที่สมมติว่าใครยังไม่ไม่เป็นภาษาแล้วอยากจะมาเริ่มเรียนภาษาที่นี่นะคะ สถานศึกษาที่เนี่ยก็จะมีบางที่ที่เขาสอนภาษาโดยเฉพาะอย่าง Kaplan อย่าง TAFE อย่างเงี้ยเขาก็จะมีคอร์สแบบ short course ที่สำหรับคนมาเรียนภาษาเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าไปเรียนจริงๆได้ด้วยนะคะ ที่ Adelaide เนี่ยเขาจะเหมือนกับให้เครดิตคนที่เรียนจบจากที่เนี่ยมากกว่ารัฐอื่นๆใน Australia เนาะ อย่างแบบซิดนีย์เมลเบิร์นหรือบริสเบนอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบเรียนจบมาก็อาจจะไม่ได้แบบ work visa อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะได้น้อยกว่านะคะ แต่ที่ Adelaide เนี่ย อย่างสมมติคุณเรียนจบปริญญาตรีเอกโทอะแต่ละสาสาขาหรือแต่ละระดับการศึกษานะคะ คุณก็จะสามารถ ถ้าสมมติคุณได้งานที่นี่เนาะ คุณก็ใช้ work visa อย่างแบบปริญญาตรีก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะคะสามปีหรือสองปีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ก็คือขึ้นขึ้นไปสองปีสามปีสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าดีนะ ก็ได้ work visa ต่อแล้วก็มันก็ต่อยอดให้เรามีสิทธิ์ที่จะสมัครเป็น พี อาร์ ที่นี่ได้ด้วย ถ้าหลังจากที่เราทำงานแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นสาขาวิชาที่คนที่นี่หมายถึงรัฐบาลที่เนี่ยรองรับแล้วก็ต้องการอยู่ คุณสามารถยื่นใช้เป็น skill visa เพื่อที่จะขออยู่ต่อที่นี่ แล้วก็ สามารถใช้นั้นนะสมัครเป็น permanent resident หรือเป็น พี อาร์ ของที่นี่ได้ ถ้าคุณเป็น พี อาร์ แล้วคุณก็มีสิทธิ์สมัครจะสมัครเป็น citizenship ก็คือเป็นคนของที่นี่ถือพาสปอร์ตที่นี่ได้เลย ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วมันก็ไม่นานไม่ได้ใช้ระยะเวลานานแบบที่จะเป็น พี อาร์ หรือเป็น citizen ด้วยนะคะ อย่างอย่างเอมาอยู่ที่เนี่ยคือ สอง ปีกว่าเนี่ยก็สามารถยื่นสมัคร พี อาร์ แล้วก็หลังจากเป็น พี อาร์ แล้ว หนึ่ง ปีถัดไปก็สามารถยื่นขอเป็น Citizen ได้ระยะเวลาโดยรวมก็ประมาณ สี่ ปีนะคะ ที่ เอ สามารถยื่นขอเป็น Citizenship ที่นี่ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ยื่นเนาะเพราะว่าเพิ่งจะได้ พี อาร์ เมื่อปีที่แล้ว ก็เพิ่งจะครบกำหนดสามารถสมัคร Citizenship ได้ก็คือปีนี้นะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเอจะได้ไม่ได้เนาะก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็เนี่ยแหละค่ะ ข้อดีของ Adelaide ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็เหมือนกับอพยพมาอยู่ Adelaide เพื่อที่จะเอาวีซ่าตัวนี้เพื่อที่จะได้เป็น พี อาร์ เหมือนกันนะคะ ซึ่งสาขาวิชาที่เมือง Adelaide กำลังมองหาตอนนี้นะคะ ด้วยความที่ Adelaide เนี่ยก็จะเป็นเมืองเกษตรกรรมเนาะก็จะมีการทำแบบไร่ทำสวนอย่างพวกไร่องุ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นที่นี่แล้วเขาส่งออกระดับโลกอ่ะเขาก็ต้องการคนทำงานที่นี่อยู่นะคะ หรือแบบบางสาขาวิชาอย่างพวก medical เนี่ยที่เนี่ยเขากำลังตั้งเป็นศูนย์แบบแบบศูนย์ทางการแพทย์แบบใหญ่ๆแล้วก็ทำวิจัยหลายที่เขาก็ต้องการสาขาวิชานี้เยอะก็คืออย่างพยาบาลอย่างน้องที่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลือกเรียนพยาบาลเพื่อที่เขาจะได้มีสิทธิ์ในการยื่นขอเป็น พี อาร์ หรือเป็นคนที่นี่นะคะ แล้วก็กำลังต้องการเยอะมาก แล้วก็ได้เงินดีด้วยเงินแบบดีเวอร์เวอร์เวอร์เลยนะคะ เดือนหนึ่งแบบเป็นแสนแสนสองแสนเลยอะสองแสนบาทนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญนะ การทำเหมืองนะคะ ที่นี่ก็มีแบบเหมืองเหมืองแร่เหมืองทองแดงนู่นนี่นั่นเยอะแยะ สาขาวิศวกรเหมืองก็เป็นที่ต้องการ สมมุติว่าคุณเรียนจบมาจากที่ไทยแล้วคุณอยากจะเอามาต่อที่นี่พอคุณเรียนจบแล้วแล้วคุณก็เลือกที่จะไปทำงานสาขานั้นแล้วเขาก็จะสามารถ support วีซ่าให้คุณคุณก็ไปยื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนของที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตที่เนี่ยเขาจะทำสถานที่ถ่ายทำหนังระดับเท่ากับฮอลลีวูดเลยนะคะ ด้วยความที่ที่เนี่ยมันมีพื้นที่กว้าง มีแสงมีอากาศที่หลากหลาย มันก็เลยเหมือนเป็นที่ที่เหมาะในการทำหนังภาพยนตร์อะนะคะ แล้วเชื่อไหม Mortal Kombat เขาก็มาถ่ายทำที่นี่นะ ก็คือช่วงโควิดอ่ะเขาก็มาถ่ายทำที่นี่เลย ในฉากหนังอ่ะมันก็จะมีภาพบรรยากาศของ Adelaide นอกเมืองนะคะ ไม่ใช่ในเมืองอยู่ในในในหนังด้วย ก็สาขาพวก filmmaker พวกที่เกี่ยวกับการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยในอนาคตก็จะเป็นที่ต้องการด้วยนะคะ เอ่อรวมทั้งอีกสาขาหนึ่ง อันนี้เอไม่แน่ใจว่าแต่ว่าที่เนี่ยมันมี Air Force เนาะมีอ่า Army Base ก็คือค่ายทหารที่นี่ก็จะมีทหารบกทหารอากาศอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็เขาก็กำลังทำศูนย์วิจัยที่เป็นแบบเออเขาเรียกอะไรเหมือนร่วมมือกันกับ NASA ทำวิจัยแต่ คือมันกำลังเป็นเมืองที่กำลังเจริญเติบโตนะคะแต่ข้อดีของที่นี่คือยังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เป็นเหมือนเดิมก็คือเหมือนเดินออกไปอ่ะมันไม่แออัดแล้วสามารถสูดบรรยากาศได้แบบเต็มปอดแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมีความสะอาดสูงนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเมืองที่เงียบซะจนแบบแย่แบบ เป็นป่าเป็นเขาอย่างเดียวที่นี่มีทั้งตัวเมืองแล้วก็มีทั้งนอกเมืองอย่างคุณแบบเบื่อการแบบอยู่ในเมืองมากๆก็สามารถนั่งรถออกไปนอกเมืองไปชิมไวน์อ้อ Adelaide นะคะยังเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องเขาเรียกว่าสวรรค์ของนักชิมของที่นี่นะคะนักชิมในที่นี่ก็คือนักชิมไวน์นั่นเองด้วยความที่ที่เนี่ย มีไร่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่ในการปลูกองุ่นทำไร่ไวน์เกือบสิบแปดแห่งประมาณสิบแปดแห่งเลยนะคะของที่นี่นะซึ่งมีเยอะมากๆๆๆแล้วก็อาณาเขตที่แบบ popular ที่คนรู้จักแล้วก็ต่างชาติมาแล้วก็ต้องไปก็คือ Adelaide Hills McLaren Vale แล้วก็ Barossa Valley นะคะ สามสถานที่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ปลูกไร่ไวน์เยอะๆแล้วก็มีไร่ไวน์เยอะมากแล้วก็เป็นไวน์ที่ติดอันดับโลกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Penfolds หรือ Jacob Riis ที่เหมือนกับ คิดว่าทุกคนจะติดหูติดตาเหมือนอาจจะมีที่เมืองไทยเยอะนะคะแล้วก็มีเยอะมากแล้วก็ ก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เราก็จะมีแบบ คนจีนนักท่องเที่ยวจีนมาที่นี่เยอะเพราะว่าคนจีนนะ ชอบกินไวน์แล้วเขาก็พอเขามากินเนี้ย บางคนก็ลงทุนบางคนก็ซื้อพื้นที่ปลูกไร่ไวน์ทำไร่ไวน์จากที่นี่เพื่อที่จะส่งไปที่เมืองจีนนะคะ จีนเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ Adelaide เนี่ยส่งไวน์ไปขายเยอะมากนะคะนี่ข้อดีมีเยอะมากเลยนะยังไม่ได้พูดข้อเสียซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้มองเห็นข้อเสียของที่นี่เลยเราก็เลยยังอยู่ยังแบบรู้สึกว่า enjoy กับการอยู่ที่นี่นะคะ เอ่อโดยรวมแล้วนะเอก็ถือว่า ถ้าอยากจะมาเรียนอะที่เนี่ยสบายกระเป๋าคุณแน่นอนเพราะค่าครองชีพไม่สูงมาก มีครบทุกอย่าง อำนวยความสะดวกได้แบบเต็มที่ไม่ต้องไปอยู่แออัดแบบอย่างซิดนีย์เมลเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกแออัดนิดนึงค่าครองชีพก็จะสูง ในเรื่องของการทำงานที่นี่ก็ถ้าคุณถือ student visa นะคะคุณสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ก็คือสี่สิบชั่วโมงต่อ fortnight ก็คือ fortnight ก็คือสองอาทิตย์ที่นี่เขาจะเรียกเป็น fortnight นะคะคุณสามารถทำงานได้สี่สิบชั่วโมงแต่ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเขาเปลี่ยน นโยบายใหม่ออกกฎหมายใหม่ออกมาแล้วว่าคนที่ถือวีซ่านักเรียนที่อยู่ที่นี่นะคะ สามารถทำงานได้เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของน้องๆหลายๆคนที่ที่อยู่ที่นี่เหมือนกับว่าด้วยความที่เขาอ่ะก็ income ของเขาส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นนักเรียนที่มาจากต่างประเทศอ่ะเข้าใจไหมคะ แล้วพอมันเหมือนกับว่า บางคนก็มาติดอยู่ที่เนี่ยมาติดอยู่ที่ Australia คือกลับไปประเทศไม่ได้ด้วยช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็มีความลำบากในการแบบหางานทำหรือแบบค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนช่วย support คนที่ถือวีซ่านักเรียนด้วยกันให้ทำงานได้มากขึ้นนะคะ คือเขาก็เหมือนกับเอาเอาใจคนที่มาที่นี่แล้วก็เหมือนกับคนที่มาเรียนเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้กับทางมหาลัย มหาลัยก็เป็นของรัฐบาลเข้าใจไหมคะ แล้ว คือเงินที่จะมาบริหารประเทศเนี่ยก็มาจากคนของเขามาจากคนที่มาจากที่อื่นด้วยด้วยความที่ Australia มันไม่ได้มีประชากรอยู่เยอะ เพราะฉะนั้น income main main เลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นเนี่ยแหละจากการศึกษา เพราะที่เนี่ยการศึกษาเขาค่อนข้างมีคุณภาพที่สูงมากๆ คนก็เลยจะมาเรียนที่นี่ แล้วพอมันเป็นช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็ขาดรายได้ด้านนี้ไปเยอะมากนะคะ ซึ่งเอถือว่ารัฐบาลฉลาดมากๆนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเมืองหรือประเทศที่อยากจะย้ายไปศึกษาต่อหรือไปทำงานนะคะ เอก็หวังว่าข้อมูลของเอในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์อ่าแล้วก็อาจจะ ทำให้ทุกคนอยากมาอยู่ Adelaide กับ เอ แล้วก็กับเพื่อนๆที่นี่นะคะ แล้วก็ถ้ายังไงใครมีข้อข้องใจอะไรหรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ Adelaide อีกนะคะ ก็คือในคลิปต่อไปเอจะทำเพิ่มอีกแน่นอน แต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้งข้อความหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอจะอันไหนที่ทำได้เอจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Adelaide นะคะแล้วอยากจะช่วย ให้เอเนี่ยได้เผยแพร่ออกไปได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็ ทิ้งข้อความไว้ได้เช่นกันนะคะ เพื่อที่เอจะได้เอามาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เอให้ในวันนี้นะคะ มันยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่เอตกหล่นหายไปนะคะ เอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงกับตัวเรานะคะ แล้วก็จากข้อมูลที่เราได้หามาในช่วงที่เราแบบวิ่งทำวีซ่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่นหายไปยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตาม รับชมรับฟังเอมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ สำหรับใครที่กด subscribe แล้วนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยที่ช่วย support กัน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกันด้วยนะ ฝากกดให้ เอ ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอถ้าเกิดชอบข้อมูลที่ เอ ให้วันนี้นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป เดี๋ยวยังไงเราก็จะกลับมาเจอกันเกี่ยวกับข้อมูลของ Adelaide อีกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ คิดว่า episode ต่อไปก็ยังอยู่กับ การคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Adelaide นี่เองนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยก็ดูแลตัวเองด้วยเนาะตอนนี้ก็โควิดก็กำลังระบาดหนักอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็สำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆนะคะ ก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนชาติไหนก็น่าจะเป็นคนไทยเนาะเอพูดภาษาไทยคนชาติอื่นไม่น่าจะฟังรู้เรื่องก็ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ Have a good day ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ เราจะให้ดูหมาแดดเดียวนะคะ นี่คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังตัวป่วนเมื่อกี้ตอนทำคลิป นอนนิ่งอาบแดดฟินนะสิ เอ๊ะ เอ๊ะ กลับไปนอนต่อ